สวัสดีครับ สวัสดีครับกันดิสวัสดีครับกัน อ้าว สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปลอยกระทงกันที่วัดภูมิลินทร์ อ่าที่แม่กลองนะครับก็เดี๋ยว ไปรับแม่ออนด้วยวันนี้นะครับตอนนี้เรามาจอดแวะซื้อของกันอยู่ที่สีเมืองนะครับ ก็เดี๋ยว กำลังจะเดินทางต่อไปวัดภูมิลินทร์แล้ว นี่ตอนนี้ก็แม่ค้าที่สีเมืองก็เริ่มเก็บกันแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกัน ตอนนี้มาอยู่กันที่วัดแก่นจันทร์นะครับตอนแรก จะไปวัดภูมิลินทร์แต่ว่ารถมันติดมากไปไม่ถึง ก็เลยเอาตรงนี้เลยใกล้ๆนะครับ อ่านี่เดี๋ยวแจกจ่ายกระทงกันก่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปดูการไปลอยเดี๋ยวเราไปหาที่ลอยข้างในกันเลย อ่านี่แจกจ่ายกระทงกันแล้ว มา แม่ถือไปให้ก่อนดิ <coughs> โอ้มีจุดพลุด้วย อ้าวนี่เราเปลี่ยนมาเป็นโหมด super night นี่วันนี้มีเพื่อนมาลอยด้วย มาแล้ว มีน้องนโมมาด้วยวันนี้ ไปเปล่า เอา bye bye หน่อย โน่ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ โอ้เอาไปไปจับจับเออไฟ อ้าวนี่เรามาถึงจุดลอยกระทงกันแล้ว อ้าวอธิษฐานเลย อ้าวแม่ออนอธิษฐานแล้ว อ้าวแล้ว ฮึบชะ ฮึบชะ เอากินมาเอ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 า
น้ำเร็วเอาปะน้ำปะน้ำเร็ว
เอา เอา จับจับพอไว้จับพอไว้เอา
เอามาฟักน้ำเออ
เออ เออเอาเอาเตรียมเตรียม
หนึ่งสองสาม
เอาแล้วไป เย่ เย่ก่อนเย่ก่อน เร็ว อ้าว เอาไป ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือก่อนเย่เอาไป
ทำงานที่
ไป อึ๊บ อ่านี่ดู
กับน้อง
ลอยกระทงแล้วแล้วนี่นี่นี่
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับสนุกไหมตบมือ อ้าวไป
น้องสาวในทีมงานได้แล้วกันครับ
ด้วย โอ้ โห เย้ เอ้ยโอ ชอบไหม กลัวเปล่า นี่กลัวเหรอ กลัวไหมครับ ปีนี้มีเพื่อนลอยกระทง โอมไม่มีของขายเลยเนาะ ไป ก็เดี๋ยวเรา ไปหาข้างนอกกินดีกว่าเนาะ เพราะตรงนี้ไม่มีของขายเลย มีแต่ที่ลอยกระทงอย่างเดียวปีนี้
ขอบคุณพี่สาวเลยนะ หนูกินเป็นแต่นม ใช่หนูหนูกินแต่น้ำโค้ก ขอบคุณมาก
ได้ของเล่นครับพระให้กระเทียมอุ๊
เธอยังคงสับสนอยู่บนดาว
<laughs> โยนไปไหนนะ ก็สำหรับปีนี้นะครับ ก็ ลอยกันใกล้ๆแค่นี้ เดี๋ยวก็เราจะเดินทางกลับเข้าสวนผึ้งแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปอาจจะไปดูถ้าทันก็เดี๋ยวไปแวะวัดบ้านบ่อกันอีกที่หนึ่งนะครับ วัดนี้มีแต่ มีแค่เวทีกลางเวทีเดียวไม่มีของขายเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ